สวัสดีครับวันนี้ เรามา ดูวิธีการเลือกพันธุ์ทุเรียนที่จะเอาไปปลูกกัน ว่าเรามีวิธีการเลือกยังไงในสไตล์การเลือกพันธุ์ทุเรียนของผมนะครับอันนี้สามารถเอาไปปรับกับ พี่ๆหรือว่า เพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับว่าถูก ต้องตามใจของเราหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่มีผิดมีถูกนะครับแล้วแต่คนชอบบางคนอาจจะชอบไม่เหมือนผมนะครับ ตอนนี้เวลา 7:30 นแดดเริ่มออกทุเรียนเริ่มจะ ตื่นนะครับ นี่เป็นไซส์ทุเรียนใหญ่ไซส์เกือบ2 เมตรนะครับ ซึ่ง ผมจะชอบปลูกทุเรียนใหญ่เพราะว่าเวลาการ ฟื้นตัวขึ้นมาเวลาเขาแทงใบแทงยอดออกมาจะเห็นได้เลยว่าทุเรียนต้นมันใหญ่นะครับ เพราะผมเคยปลูกทุเรียนเล็กแล้วผมว่ามันโตช้านะครับอันนี้เป็นความคิดของผมเนาะ มาดูกันนะครับวิธีเลือกยังไงนะครับอันนี้ใบแก่เอาออกได้นะครับนี่ เทคนิคการเลือกพันธุ์ทุเรียนของผมเริ่มแรกเลยนะครับดูที่ใบก่อนนะครับ ใบทุเรียนต้องใบใหญ่ใบหนานะครับใบใหญ่ใบหนาประมาณนี้นะครับ ใบใหญ่ใบหนา ต้องไม่มีโรคนะครับดูยังไง ใบทุเรียนปกตินะครับคือแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ปกติจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือใบทุเรียนที่ไม่ปกติ นี่คืออาจจะ มีรอยจุดเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับแต่ให้เราดูว่าโดยรวม หมายความว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งต้นเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมัน ใบดีกับใบเสียไหนเยอะกว่านะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ให้ได้แบบนี้ทั้งต้นจะดีนะครับแต่ น้อยมากที่จะได้แบบนี้หมดนะครับเพราะว่าต้นทุเรียนใบ ทุกใบนะครับต้องมี รอยมีอะไรบ้างนะครับมีรอยแมงอาจจะมีรอยแมงรอยลาหรือว่า รอยการฉีดฮอร์โมนมากเกินไปแล้วขอบใบไหม้อาจจะมีนะครับแต่ให้เราดูว่าภาพรวม ต้นพันธุ์ที่เราซื้อมานะครับ มันโอเคไหมนะครับสองนะครับดูการแทงยอดของปลายนะครับ นี่นะครับการแทงยอดต้นนี้เป็นกระโดงนะครับเป็นกิ่งกระโดง เป็นกิ่งกระโดงค่อนข้างที่จะ ถ้าเราดูยอดต้องดูยอดที่มันอวบนะครับยอดอวบ นี่นะครับแต่ถ้าใบสุดที่ปลาย ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเป็นปลายใบสุดที่ปลายก็ไม่เป็นไรแบบนี้นะครับหมายความว่าเขา ใบเขาเริ่มบานเริ่มแก่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็เอาไปปลูกก็สามารถ มันก็สามารถแทงต่อได้นะครับ นี่ครับต้นหนึ่งอันนี้มาลมสะบัดนะครับลมสะบัดแล้วทำให้ ทุเรียน มันใบมันงอนะครับใบมัน เสียไปนะครับนี่ต้นหนึ่งนะครับนี่ลักษณะของใบทุเรียนที่ดีนะครับจะไม่มีโรคนะครับ โดนแสงจะเงานะครับนี่คือ พันธุ์ทุเรียนที่ดีนะครับ ลักษณะที่2ที่ผมดูนะครับผมจะดูโคนนะครับ ดูโคนนี่คือ โคนต้นหรือเง่าต้นนะครับจะ ใหญ่นะครับแล้วการสมานแผลระหว่าง ต้นที่เข้ามาเสียบกับต้นพันธุ์จะสนิทและก็สมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแมงหรือว่าไม่มีรอย เชื้อราหรือว่ารอยกัดของแมลงนะครับ ไม่มีรอยกัดของแมลงนะครับนี่คือการเลือกพันธุ์ทุเรียนในสไตล์การเลือกของผมนะครับ ถ้าได้ใบประมาณนี้ทุกต้นนี้จะโอเคเลยนะครับเพราะว่าเวลาเอาลงไปปลูก ใบเขาค่อนข้างที่จะหนานะครับการสังเคราะห์แสงจะดี การสังเคราะห์แสงจะดีกว่าต้นที่ใบไม่สวยนะครับอันนี้คือหลักการเลือกพันธุ์ทุเรียนใหญ่นะครับดูใบดูเง่า ดูยอดนะครับแล้วก็ดูลักษณะลำต้นนะครับลักษณะลำต้นถ้าเป็นกระโดงจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเป็นกระโดงจะประมาณนี้ต้นนี้2เมตรนะครับประมาณ2เมตร นี่2เมตรนะครับกระโดง มาดูการเลือกพันธุ์ทุเรียนเล็กนะครับซึ่งเป็น ไซส์นี้จะเป็นไซส์50เป็นพันธุ์ทุเรียนเล็กอันนี้เป็นกิ่งข้างนะครับกิ่งข้างก็เหมือนกันทุเรียนเล็กดูใบนะครับใบต้องสวย นะครับใบต้องสวย ไม่มีโรคไม่มีรอยเจาะของแมลง นะครับลำต้นต้องใหญ่นี่ไซส์50นะครับลำต้นใหญ่นะครับค่อนข้างที่จะอวบนะครับ ค่อนข้างที่จะอวบ การสมานแผลของต้นเล็กอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่เหมือนต้นใหญ่เพราะว่าเขา ไซส์นี้ ก็น่าจะประมาณ 5-6 เดือนนะครับในการ เสียบยอด ก็ให้ เอาปัจจัยอื่นไปวิเคราะห์ดูนะครับดูใบดูลำต้นนะครับ นี่คือการเลือกพันธุ์เล็กพันธุ์ทุเรียนเล็ก กิ่งข้าง นี่คือกิ่งข้างนะครับ ต่อไปมาดูไซส์ทุเรียนที่ไม่ควรเลือกไปปลูกนะครับ มียอดออกมาเยอะเกินไปนะครับแบบอย่างนี้นะครับมียอดออกมาเยอะเกินไป นะครับมียอดออกมาเยอะเกินไปเรามองแล้วไม่สวยนั่นแหละครับ ถ้ายอดออกมาเยอะแบบนี้มากเกินไปนะครับเขาจะไม่โตนะครับไม่ว่าจะปลูก แล้วหรือยังจะไม่ปลูกนะครับไม่ว่าจะอยู่ในแปลงนะครับถ้ายอดออกมาแบบนี้ถึงออกมากิ่งก็แห้งเพราะมีรอยแบบนี้นะครับรอยกัด อันนี้คือพันธุ์ทุเรียนที่ไม่แนะนำไปปลูกนะครับ หรือแม้แต่นะครับไซส์นี้นะครับ เสียบมาแล้วทิ้งใบนะครับทิ้งใบ อาจจะไปเจอที่ สวนขายพันธุ์ทุเรียนนะครับเขาขายราคาถูกเราก็ไม่ควรนะครับไม่ควรจะไปปลูกนะครับถ้าซื้อมาก็ต้องเอาไป พักฟื้นไว้ใช้เวลานานให้กิ่ง ที่เป็นหางปลาทูเข้าบานแล้วก็แก่เต็มที่ประมาณ 4-5 เดือนค่อยไปปลูกนะครับปลูกทุเรียนใจร้อนไม่ได้นะครับปลูกทุเรียนใจร้อนไม่ได้แล้วก็การเลือกต้นพันธุ์ ต้อง ดูให้เป็นนะครับ มาดู กิ่งข้าง ที่บางคนมองว่าอาจจะไม่สวยแต่ในมุมมองของผมผมมองว่าสวย นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ทุเรียนพันธุ์ก้านยาวนะครับกิ่งค่อนข้างที่จะใหญ่นี่ผมดูตรงนี้นะครับ เง่าเขาใหญ่มากนะครับแล้วก็การสมานแผลสนิท การสมานแผลสนิทนะครับใบเก่ายังเหลือใบใหม่ เทสลาด นะครับเกือบทุกใบ นี่คือกิ่งข้างนะครับกิ่งข้าง ต่อไปมาดูกิ่งกระโดงนะครับกิ่งกระโดงลักษณะของกิ่งกระโดงนะครับดูต้นที่เป็นกระโดง ยอดเขาจะชี้ข้างบนนะครับอันนี้ไซส์50นะครับไซส์เล็ก ยอดเขาจะชี้ขึ้นข้างบนนะครับแต่ต้นนี้ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่แต่ลักษณะการแทงยอดก็ถือว่าอวบนะครับอันนี้ก็สามารถ เอาไปพักฟื้นสัก1 เดือนนะครับค่อยลงปลูกเนาะ อันนี้คือกิ่งกระโดงลักษณะการแทงจะแทงขึ้น ยอดเขาจะชี้ขึ้นด้านบนนะครับ เวลาลงปลูกเวลาเขาโตเขาจะเป็นทรงนี้นะครับเหมือนต้นคริสต์มาสนะครับ การเลือกต้นกิ่งกระโดงก็เหมือนกันนะครับ ที่เป็นไซส์เล็กก็ต้องดูยอดดูใบนะครับอันนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่ายังมีรอยไหม้รอยไหม้แบบนี้อาจจะเกิดจากการฉีดฮอร์โมนฉีดยา แล้ว ฮอร์โมนหรือยาไหลลงมาอยู่ที่ปลายใบนะครับทำให้ ใบไหม้ นี่คือกิ่งกระโดงนะครับต้นที่เป็นกิ่งกระโดง ทุเรียนเล็กค่อนข้างที่จะฟื้นยากนะครับถ้าเกิดว่าทิ้งใบเสร็จแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์หรือที่เราลงปลูก ในการฟื้นต้นทุเรียนจะใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นการใช้ปุ๋ยใช้ฮอร์โมนจึงต้องมีความรู้ ขอบคุณสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสังกะรีฟาร์มด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปดูสวนไหนจะทำอะไรฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับมีสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆโชคดีทุกคนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ